หัวข้อวันนี้ของเรานะคะก็คือ Gaming Test นั่นเองคุณผู้ชม และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด ห้าจี ยิงเด็กมันดูคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ stepgeek โอ้โห เป็นหัวข้อที่น่าสนใจไม่น้อย จริงๆแล้วที่เรายกประเด็นนี้ขึ้นมาทำคลิปเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับ Exynos ในเวอร์ชันใหม่ๆ มากขึ้นแล้วกัน ตัวนี้ใช้ Exynos รุ่นที่ชื่อว่า เก้าแปดศูนย์ นะคะคุณผู้ชม แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสำหรับทาง Samsung เขาเองเนี่ยก็มาพร้อมกับ ห้าจี ด้วยนะ นี่คือ เอ เจ็ดสิบเอ็ด รุ่น ห้าจี นะ ซึ่งเจ้าเครื่องนี้นะคุณผู้ชมก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ แล้วก็มาพร้อมกับตัวของ One ยู ไอ เนี่ยซึ่งเป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะ ดังนั้นตรงนี้ใครที่สนใจตัวนี้อยู่นะคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเลยกับ Exynos ในเวอร์ชันใหม่ๆนะคะคุณผู้ชม และนี่คือ Exynos เก้าแปดศูนย์ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา เริ่มเข้าสู่เรื่องเกมเลยละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เขาเรียกว่าเกม Launcher คุณผู้ชมหรือว่าตัวที่เอาไว้ทำการควบคุม แล้วก็จัดสรรเรื่องของเกมต่างๆนั่นเองหากเราเข้าเกมนะต่างๆด้วยเกม Launcher แบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้ตัวเครื่องของเขาเนี่ยสามารถจะทุ่มพลังเนี่ยไปที่เกมแต่ละเกมได้นะคุณผู้ชม ซึ่งณดุจชอบตรงนี้ว่า ยู ไอ เขาดูสวยงามดีมากๆไม่จะเป็นแบบเราเปลี่ยนเกมปุ๊บเขาก็จะสามารถที่จะกดเข้าไปจากตรงนี้ได้นะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อเราเข้าเกม Launcher เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาเนี่ยจะทำการทุ่มทรัพยากรไปที่ตัวของเกมเหล่านั้นนั่นเองนะคุณผู้ชมคราวนี้จะบอกคุณผู้ชมว่า เก้าแปดศูนย์เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรโอเคอันดับแรกเราคงทราบกันแล้วว่าเขาเนี่ยรองรับตัวของ ห้าจี ใช่ไหมเอ่ยแต่ว่าอันดับต่อๆมาคืออะไรเรามาดูกันคุณผู้ชมสำหรับรุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจเขาคือว่าเขาไม่ได้ใช้ระบบไตรคลัสเตอร์เหมือนกับตัวของรุ่นพี่เขาที่เป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ ตัวนั้นเนี่ยจะมีเป็น สอง สอง สี่ ครับคุณผู้ชมก็คือ สอง แกนหลัก Samsung นะสองแกนใหญ่ที่เป็น Cortex หัวใหญ่ๆแล้วก็มีตัวของ สี่ แกนเล็กแต่ว่าตัวที่คุณผู้ชมดูอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือแบบสองคลัสเตอร์คุณผู้ชมหรือ สอง ชุดก็คือแบบ สอง แกนกับ หก แกน ซึ่ง หก แกนเล็กเนี่ยจะเอาไว้จัดการกับโปรแกรมที่อาจจะไม่ได้มีการต้องใช้พลังงานเยอะมากมายนะแล้วก็ยังช่วยประหยัดแบตอีกด้วยรวมถึงที่สำคัญของการเอาตัวคลัสเตอร์ตัวนั้นออกไปเนี่ยมันทำให้เครื่องนี้เนี่ยไม่ร้อนเลยเออนั่นคือข้อดีของเขาเลยคุณผู้ชมคืออุ่นแบบอุ่นจางๆมากคุณผู้ชมแบบว่าดีมากๆนั้นใครที่ได้ยินชื่อ Exynos แล้วแบบโอ้พี่มันแบบว่าร้อนกระตุกค้างอันนี้ขอให้เปลี่ยนความคิดณบัดนี้เลยนะทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไป Samsung เองก็พัฒนาชิปเซ็ตของเขามาเยอะขึ้นเรื่อยๆถามว่าสู้ Snap ได้หรือยังน่าดูว่าจะไม่แย่ขนาดไหนมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับเกมที่ดูทดสอบในวันนี้เนี่ยก็หลากหลายเกมเลยคุณผู้ชมก็มีทั้งเกมแบบว่าแนวกลางๆแนวหนักแนวแบบว่าหนักมากๆแล้วก็แนวต่อสู้แนวยิงเนี่ยครบเลยเรามาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมอย่างเกมแรกเนี่ยคุณผู้ชมชื่อเกมว่า Sky นดุดเข้าไว้เรียบร้อยคุณผู้ชมเกมนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเล่นเกมคุณผู้ชมนดุดอยากให้ดูเหลือเกินว่าขอบจอของเขาเนี่ยคุณดูสีสันจอเขา ดีมาก แล้วขอบจอเนี่ยบางเจี๊ยบเลยคุณผู้ชม อันนี้นะดุดย้ำตั้งแต่ตอน preview รวมถึงรีวิวด้วยแล้วว่าขอบจอเขาบางมาก แล้วมันทำให้เครื่องนี้เนี่ยมันสวยมากๆคุณผู้ชม เพราะว่ามันขอบจอบางมากๆ ปกติถ้าจะขอบจอบางขนาดนี้ คุณต้องใช้เงินเยอะมากๆในการที่จะจ่ายเงินเพื่อได้จอขนาดนี้ แต่ว่าซัมซุงรอบนี้มาดีมาก ซึ่งใครจะซื้อรุ่นนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าเขาก็คงไม่ได้ไปซื้อราคา หมื่นเก้าพัน อยู่แล้วนะ หลายๆคนก็ซื้อราคาออนไลน์บ้าง หรือบางคนก็ไปติดโปรโมชั่นกับทาง เอ ไอ เอส บ้าง ซึ่งจะเริ่มแค่หมื่นต้นๆเนี่ยยังไงก็คุ้มนะไม่มีทางที่คุณจะมาบอกว่าโอ้โหจอแบบนี้ผมหาได้ง่ายๆ ไม่มีทางหายากแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเกมนี้นะคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าการเคลื่อนตัวของ unit ต่างๆ แบบนี้คุณผู้ชมมันเจ๋งมากๆ มันไหลลื่นแล้วก็ตรงนี้ หกสิบ เฟรมแน่นอนคุณผู้ชม Return try allow you to leave home and resume your journey โอเคเขาบอกว่าอันนี้คือ return try นะจ๊ะสามารถเป็นแบบกลับบ้านกับช่องทางนี้ได้ได้เป็นจุดคล้ายๆจุด save หรือเปล่านะดูไม่แน่ใจจะเห็นว่าทัชสกรีนค่อนข้างดีมากคุณผู้ชมไหลลื่นเลยทีเดียวนะ นี่นะ สิเป็นไง สวยงาม นี่คุณผู้ชมนะอันนี้อันนี้ให้ดูให้ดูกราฟิกก่อนว่าเกมเนี่ยมันโอเคมากๆกับรุ่นนี้นะถือว่าดีขึ้นมากแต่ถามว่าโหพี่มันดีขนาด e-sport หรือยังแบบว่าจริงจังมากเนี่ยนดุดว่ามันยังลงมาอีกระดับหนึ่งคือมันอาจจะยังไม่ขนาดนั้นตัว จี พี ยู เขาใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบหก ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น เอ็ม พี ห้า นะ เอ็ม พี ห้า ไม่ใช่เอาไว้ฟังเพลงนะมันมี เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ ไหมเมื่อก่อนมีเครื่องเล่น เอ็ม พี ห้า มาเอามาหลอกจริงมันไม่มีนะก็คือแบบก็สไตล์เขาละเออคราวนี้ เอ็ม พี ห้า ตัวนี้เนี่ยก็คือห้าแกนนะแต่ว่าตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองแกนนะเราก็ต้องบอกก่อนว่าความแรงมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะไม่ใช่ว่าโอ้เอา เก้าแปดศูนย์ ไปเปรียบเทียบกันเลยกับ เก้าเก้าศูนย์ เนี่ยแล้วดูคิดว่ามันห่างกันอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ว่าที่ดีกว่าแน่ๆเลยคือเรื่องของการควบคุมความร้อนอันนี้คือดีเยี่ยมมากๆเลยนะคุณผู้ชมอ่ะเกมแรกให้ดูเขาที่จะว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะ run เกมได้โอเคมากๆบางคนแบบความรู้ชุดเก่าไงบางทีว่า Exynos มันกี่ปีมาแล้วบางคนใช้ซีรีส์ J อ่ะคุณผู้ชมโอ้ถอยไปสามปีอ่ะ สองสามปีแล้วแบบมันเก่าแล้วบางคนไม่ได้แบบอัปเดตข้อมูลเลยก็อาจจะไม่ทราบเลยว่า Exynos เขาพัฒนามาไกลแล้วนะเราไปดูเกมอื่นกันบ้างคุณผู้ชมจริงๆนดุดอัดเนี่ยรอบที่สองแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่ารอบแรกเนี่ยนดุดอัดแล้วภาพมันเสียนิดนึงก็รอบนี้ก็อัดกันอีกรอบหนึ่งสำหรับเกมอย่าง Honkai Impact สามนะคุณผู้ชมก็บอกก่อนเลยว่าถ้าใครจะบอกว่าพี่ต้องเล่น Open Map ครับ Open World Open World มันจะกระตุกเพราะว่าผมเนี่ยเล่นแรงสุดก็กระตุกเหมือนกันอ่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือตัวนี้ก็คงจะกระตุกเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นขนาดนั้นเนี่ยนดุดบอกเลยว่าก็พี่พูดไปก่อนอันนี้ใช่ไหมว่า e-sport คงไม่เหมาะขนาดนั้นแต่ถามว่ามันแย่ไหมจนถึงขนาดว่าใช้คำว่ามือถือเล่นเกมได้ไหมนดุดว่ามันได้นะมันใช้คำว่ามือถือเล่นเกมได้แต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้ยดีที่สุดในโลกขนาดนั้นคงไม่ใช่แต่ถามว่า run เกมทั่วไปเป็นยังไงไหลลื่นมากคุณผู้ชมการเล่นเกมต่างๆเนี่ยอันนี้เกมนี้ดูปรับตั้งค่าหมดแล้วก็เป็นแบบโหมด frame rate สูงปรับตั้งค่าสูงสุดเอาไว้คุณผู้ชมการแสดงผลของตัว Mali รอบนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีด้วยนะดุดเนี่ยตอนที่เราเล่นรุ่นก่อนหน้านี้อย่างใน MediaTek ที่เป็น Reno สาม Pro นะ Oppo นะดุดเล่นไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าภาพเขามันลื่นจริงแต่ว่าเราลืมสังเกตไปเลยว่าพื้นดินหรืออะไรของเขาเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายๆคือภาพมันอาจจะไม่สวยมากนะแต่ลื่นไหมลื่นลื่นแน่นอนนั้น Mali นะไม่ได้แย่แล้วตอนนี้ปัจจุบันคือดีขึ้นมากนะคุณผู้ชม ก็เป็นหนึ่งเกมที่ดูมองว่ามันก็ถือว่าทำออกมาได้แบบไหลลื่นมากนะคุณผู้ชมอันนี้คือระดับหกสิบเฟรมนะอันนี้ก็เป็นครูฝึกเราที่บอกว่าเนี่ยฉันเอาแกมาอยู่โรงเรียนนี้เนี่ยเพราะฉันต้องการที่จะจับตาดูพวกเธอยังไงล่ะอย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไป นี่ไหลลื่นไหมหกสิบเฟรมคุณผู้ชมแน่นอนดูด้วยตาก็รู้แล้วนะหกสิบแน่นอนอย่างมากก็ลงมาห้าเก้า ห้าแปดเท่านั้นนะแต่ว่ามันไม่มีบอกก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เราก็สามารถที่จะดูประกอบได้ว่าเอ้ยคุณจะซื้อไปเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง เอ้ย โอ้ยโอ้ยหลบไม่ทัน โอ้ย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  เดี๋ยวเรา เขาบอกเราให้เราถูกโจมตีไม่เกินกี่ครั้งไม่รู้ไม่ทันไม่ทันอ่านด้วย ใส่ก่อนได้เปรียบนี่ก็คือการเล่นเกมคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าแล้วว่าคนทั่วไปเล่นประมาณนี้แหละคือนักกีฬา e-sport มันก็ก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ที่ผมว่าคนทั่วไปน่าจะเล่นแค่ประมาณนี้คืออาจจะไม่ได้เล่นแบบว่าโหดมากไปกว่านี้สักเท่าไหร่เพราะแค่นี้ปรับ frame rate สูงก็ทำได้แล้วภาพสวยแล้วหกสิบเฟรมได้แล้วก็ถือว่าน่าจะพอใจและที่สำคัญนี่พี่เดี๋ยวเฟรมมันก็ตกผมเล่น Exynos นี่เดี๋ยวใครพูดคำนี้นะคุณผู้ชมไปดูข้างล่างคอมเมนต์เลยนะไปต่อเขาหน่อยว่าตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสามารถควบคุมความร้อนได้ดีมากเครื่องนี้ตอนนี้เราดูเปิดเครื่องนี้ค้างติดต่อกันมานั่นหมายความว่านดุดอัดไปแล้วรอบที่สองรอบที่สามแล้วใช่ไหมเล่นเกมเนี่ยเปิดมาแล้วประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงคุณดูความร้อนนะอันนี้แบบทั่วไปทั่วไปยี่สิบเก้า อันนี้หมายถึงว่าไม่ได้เล่นเกมแบบว่าโหดมากนะคุณผู้ชมก็เล่นเล่นพักๆของเราไปอันนี้ตอนนี้ยี่สิบเก้าอยู่ นี่ นี่เรามีน้องเหมยตัวจริงมาแล้วนดุดไปซื้อนี่มาคุณผู้ชม box set Honkai Impact สามเดี๋ยวใครอยากดูนะไปติดตามช่องนดุดได้นะเออ ทีบทีบทีบ ถ้าหลบเราก็จะได้ไอ้นี่คุณผู้ชมเหมือนได้ได้ท่าพิเศษ เรื่อง touch screen ดีมากแล้วก็คุณผู้ชมดูความบางของจอเขาสิว่ามันยอดเยี่ยมขนาดไหนคือมันสวยมากจริงๆชึบหลบ เตะมาสิจะได้หลบ อ้าวโดนละ นี่คือเรื่องของการเล่นเกมนะคุณผู้ชมอย่างฮงไคเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าต้องบอกว่าไหลลื่นมากนะไหลลื่นมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าลื่นขนาดทุกเกมนะคุณผู้ชมมันจะมีบางเกมเหมือนกันที่ตัวเนี้ยเครื่องเนี้ย Exynos เก้าแปดศูนย์ ตัวเนี้ยเอาไม่ไหวเหมือนกันก็มีเหมือนกันนะ ใครอยากจะซื้อเครื่องนี้นะคุณผู้ชมมาดูดูไว้ก่อนได้เลยนะ มันจะมากไปแล้วนะโอ้ยโอ้โหจั่วลม นี่หลบเป็น Blade and Soul เลยทีเดียว คือไม่มีอาการเลยนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยมันทำออกมาได้ดีมากแล้วการควบคุมความร้อนเนี่ยอย่างที่พูดไปเลยว่าพอมันไม่มีไอ้สองแกนหลักของซัมซุงเนี่ยคุณผู้ชมมันอาจจะ drop ความแรงลงอยู่ระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่ามันไม่ร้อนเลยนี่สิพอมันไม่ร้อนเลยเนี่ยแน่นอนว่าการเล่นเกมเนี่ยมันย่อมคาดหวังผลได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดคุณผู้ชม อ่าก็เป็นอันเรียบร้อยนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับเกมอย่าง Honkai Impact สามนะไหลลื่นมากนะ A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ของเราโหต้องบอกว่ามาดูตรงนี้นดุดบอกเลยว่าคือมันก็มาไกลขึ้นนะการ์ดจอมารีเองก็ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคุณผู้ชมไปดูอย่าง Shadowgun Legend มาละกันเป็นเกมเผาเครื่องคุณผู้ชมหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนเนี่ยถ้าคุณเล่นเกมนี้ปุ๊บเนี่ยเครื่องคุณจะต้องร้อนทันทีคุณผู้ชมแต่ว่านดุดทำการทดสอบไปแล้วก่อนหน้านี้ว่ามันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เล่นๆมาเนี่ยบอกเลยว่าแทบไม่สะเทือนคุณผู้ชมความร้อนอยู่ประมาณนี้สูงสุดเนี่ยไปไม่เกินสามสิบสอง สามสิบสามซึ่งถือว่าเย็นมากนะถือว่าค่อนข้างเย็นมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันคุณผู้ชมว่าเขาจะเล่นได้ขนาดไหนใครที่กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่บอกได้เลยว่าน่าจะชอบคิดว่าน่าจะชอบกันวันนี้เราคุยแบบเรื่อยๆนะคุณผู้ชมนี่คือ Shadowgun Legend นะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ตัว map เลยแล้วกันคุณผู้ชมที่เราทำการเข้าไว้ก่อนหน้านี้นะสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สามารถปรับกราฟิกได้ระดับ Ultra High คุณผู้ชมแล้วก็ หกสิบ เฟรมซึ่งถ้าเครื่องที่มันไม่ดีจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ดีขนาดนั้นแต่อันนี้นี่คือยอดเยี่ยมมากๆคุณผู้ชม Oh my god อันนี้นะคุณผู้ชมกราฟิกของเราเป็นแบบ Ultra High นะเดี๋ยวกดให้ดูดีกว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะไปที่คำว่า Setting เป็น Ultra High นะคุณผู้ชมแล้วเราก็กด Apply ปกติเนี่ยมันจะบอกเลยว่าเครื่องคุณอาจจะกระตุกแล้วก็ร้อนได้นะอ่ะเราก็เต็มที่คุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมได้ดูว่า ประสิทธิภาพของตัวเครื่องเขาเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าเกมนี้มันเผาเครื่องคุณผู้ชมหรือว่าทำให้เครื่องร้อนเนี่ยก็ลองโหลดมาเล่นได้นะเป็นเกมฟรีนะจ๊ะลองโหลดมาเล่นดูแต่ปืนคุณก็จะห่วยๆหน่อยบอกเลยว่ามันจะห่วยๆหน่อยก็ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสู้เขาไม่ค่อยได้เนาะก็อย่างว่าเขาก็ไม่ทำการกุศลนะคุณผู้ชมคือเขาก็ต้อง <laughs> ต้องเก็บเงินเราบ้างนะซื้ออาวุธอะไรว่ากันไป หัว คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันไม่มีอาการแบบกระตุกเป็นแบบแบบเขาเรียกว่านะแบบตืดๆๆๆอย่างเงี้ยไม่มีเอามัวแต่พูดตายมัวแต่มองจอทีวีด้วย เฮ้ยใจเย็น โอ้ย โอ้ตายคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราจะเห็นได้ว่าเขาไม่มีอาการสะดุดเลยแม้แต่นิดเดียวนะคุณผู้ชมไม่มีเลยนะโอเคนั่นคือตัวของ Shadowgun Legend นั่นเองจริงๆ ROV ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วขออนุญาตละกันขออนุญาตเอาภาพเก่าขึ้นมาละกันเนาะถึงเกม ROV เนี่ยตอนนี้มีการอัปเดตใหม่ซึ่งเราก็คงเห็นแล้วว่าเขาเป็นการ co กับ ตัวของอะไรนะคิริโตะคิริโตะพระเอกใช่ไหมเออนี่คุณผู้ชมก็เป็น patch ใหม่ที่เราจะเห็นว่าการพัฒนาขึ้นของตัวการเล่นเกมนี้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตาม ระบบระบอบของเขานี่เราดูโหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทำเป็นเล่นไปนะอ๋อยังไม่ครบอีกเหรอมีอีกเหรอนึกว่านึกว่าโหลดหมดแล้วนะเนี่ยอ่ะเราโหลดไปด้วยก็ได้คุณผู้ชมตัวนี้รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะดังนั้นเล่นเกมเนี่ยสบายมากเดี๋ยวเราไปที่โหมดเอ่อโหมดบันเทิงแล้วกันเป็นโหมด สิบ สิบ เราจะได้เห็นเลยว่ามันเป็นอย่างไรบ้างสำหรับโหมดนี้นะคุณผู้ชมซึ่งเป็นโหมดที่สำหรับตัวนดุดนะนดุดมองว่ามันก็สนุกดีนะในการทำงานส่วนเรื่องการรับสัญญาณมีคนคอมเมนต์มาถามดุดว่าพี่ครับมือถือซัมซุงมารับสัญญาณอาจจะได้น้อยกว่าแบรนด์อื่นๆหน่อยทำไมพี่ไม่รีวิวเลยสำหรับนดุดเนี่ยบอกว่าใช่ไหมนดุดว่ามันคล้ายๆกันนะเพราะว่าอย่างที่บ้านนดุดเนี่ยมีซัมซุงใช่ไหมมี OnePlus มีอะไรหลายๆรุ่นเนี่ยแล้วหลายๆรุ่นก็ใช้เครือข่ายเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นว่าถ้ามันรับน้อยก็รับน้อยพอกันนะนะเออแต่ถ้าคุณจะบอกว่ามันรับไม่ดีเลยมันก็คงไม่ไม่ขนาดนั้นอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะดุดไม่แน่ใจแต่จากการใช้งานเนี่ยเราว่าซัมซุงเป็นมือถือที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้ในเรื่องของ Wi-Fi นะแต่ถ้าเรื่อง Network สี่จี เนี่ยอันนี้คุณผู้ชมก็สามารถมาบอกและดูเพิ่มเติมได้ว่าเป็นอย่างไรอันนี้ปรับภาพสูงสุดแล้วเปิดเอฟเฟกต์ครบหมดแล้วแล้วก็โหมด frame rate สูงแล้วหกสิบเฟรมแล้วนะคุณผู้ชมดังนั้นก็คือสูงสุดของตัว ROV แล้วซึ่งถ้าถามว่าเล่นได้ดีไหมคุณผู้ชมก็ดูเองแล้วกันว่ามันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ไว้ใจได้เลยอย่างเห็นได้ชัดเออเพียงแต่ว่าถ้ามันบวกกันหนักๆจริงๆแล้วดูก็ไม่รู้จริงๆหรือบางคนไปเล่นแบบที่ร้อนๆจริงๆเนี่ยเล่นในโรงเรียนใช่ไหมไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมอย่างเงี้ย บางคนนั่งอยู่ข้างตึกเนี่ยมันร้อนไงมันก็อาจจะไปเครื่องมัน heat ขึ้นมาได้แต่อันนี้นดุดก็เล่นก็ไม่ได้เชิงว่าต้องอยู่ในห้องแอร์ตลอดนะบางทีเราอยู่ในแค่พัดลมเองอะเป่าๆมันก็ไม่ได้ไม่มีอาการว่าแบบเฮ้ยมันกระตุกหรือมันค้างอะไรไม่ไม่รู้สึกแบบนั้นส่วนถ้าจะให้เล่นเกมให้ดูแบบเป็นชั่วโมงเนี่ยคงทำไม่ได้นะคะเพราะว่านดุดได้แจ้งไปแล้วว่าทำการทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็พยายามมาเล่นแล้วก็มาแสดงผลให้ดูเท่านั้นเองว่ามันประมาณนี้ประมาณนี้เออเอาล่ะคุณผู้ชมเราขอต้อนรับเข้าสู่โหมดสิบ สิบจาก ROV เอาล่ะคุณผู้ชมนดุดพยายามมองจอกล้องไปด้วยนะคุณผู้ชมมันอาจจะมีอาการเบี้ยวๆเอียงๆบ้างเล็กน้อยนะได้โปรดให้อภัย frame rate หกสิบตลอดบวกให้เด็กมันดู บวกให้เด็กมันดูบวกให้เด็กมันดู ตกไปห้าเก้าเล็กน้อยโชว์ให้เด็กมันดูโอ้ยไส้ไหลไปดิ นะไส้ไหลไปคุณผู้ชม touch screen control ได้อย่างดีเยี่ยมนะคุณผู้ชมแล้วก็ ตัว กราฟิกต่างๆสำหรับนดุดนดุดก็ถือว่าพอใจแล้วนะ มันจะอะไรกันเออจะจะเฮ้ยอะไรกันนักกันหนาล่ะเดี๋ยวดูบวกให้ดูนะอีกรอบหนึ่งเรื่องความร้อนเนี่ยย้ำอีกครั้งเลยนะครับว่าหายห่วงใครบอกว่ารุ่นนี้ร้อนจี๊ดร้อนไร้สาระร้อนไร้เหตุผลเนี่ยสงสัยนดุดคงจะได้เครื่อง Limited Edition มาแล้วแหละเออรุ่นนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแน่นอนซื้อของก่อน ยิงแรงไว้ก่อน จะถูกจะแพงยิงแรงไว้ก่อน ไหวหรือเปล่าพี่ยอนอุ้ยหลบนะพี่ยอนเฮ้ยอะไรใช่ยอนป่ะคุณผู้ชมมองไม่เห็นไกลเหลือเกินเอื้อ ใช่ยอนจริง ไว ไวโอล่วงไหม ยิงให้เด็กมันดูคุณผู้ชม บางคนบอกพี่ดูเล่นเกมอ่อนจังเจอได้นะเจอได้บอกเลยเจอได้ นะแต่บางทีแฟนรายการที่มาเล่นกันดูก็เก่งเหลือเกินไม่รู้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตแฝงตัวมาหรือเปล่า นะ เออปอมเปิมไม่เอาเราเน้นยิงคน ตามล่าฆ่าคน ไฮ เออ เอามันเลยพี่พี่เอามันเลยพี่เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ยังยังไม่มาช่วยกันอีกยังไม่มาช่วยกันอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังไม่มาช่วยกันอีกลาก่อนอลิสอลิสอลิสเอือ ขอโทษนะคุณผู้ชม ให้ โดนไปดิ อ้า หิวไม่หิวหิวก่อน หิวให้เด็กมันดู อือหือ ตาย โดนเต็มหน้าโอ้ขอโทษขอโทษนะอ่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบวกกันเนี่ยดู frame rate เอาไว้เห็นไหมหกสิบตลอดเลยเออตายมัวแต่พูดนะหกสิบตลอดเลยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาก็สามารถที่จะควบคุมนะในเรื่องของ frame rate ได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะเห็นไหมบอกแล้วว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันโอเคเพียงแต่ถ้าโหดจัดๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะไม่ขนาดนั้นเออชอบตรงที่มันควบคุมความร้อนได้ดีคุณผู้ชมมันทำให้การเล่นตรงนี้มันดีด้วยยี่สิบเก้าข้างหน้านะให้ดูข้างหลังข้างหลังสามสิบสองคุณผู้ชมโอ้โหคือมันเอาจริงๆอันนี้โอเคเราอยู่ในห้องแอร์ใช่ คือมันไม่มากกว่านี้สักเท่าไหร่หรอกคุณผู้ชมนะดุดเนี่ยก็คือพิสูจน์มาแล้วไงเชื่อกันหน่อยสิเออนะนะตอนนี้เครื่องอุ่นๆขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ อะไรของพี่ล่ะ เอายังไงล่ะล่วงล่วงหมดไหมล่วงหมดไหม โอ้โห นี่ขนาดเล่นโชว์ในรีวิวเฉยๆเนี่ยอย่าให้เล่นจริงอ่อนกว่านี้เยอะ ทีมดีทีมดีทีมแบก อะไรใครมา อะไรของพี่อะไรของพี่เอายิงไม่โดน มีแต่ปากแต่กากไร้ฝีมือ เอ้ย โอ้ยไอ้ท่าเนี้ยเบื่อจังและนั่นก็คือการเล่น ROV คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วว่าหกสิบเฟรมห้าสิบเก้าเฟรมเนี่ยไม่สะดุดเลยดีกว่านะเรียกว่าสบายๆอีกเกมหนึ่งที่นดุดเล่นแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยสะดุดจริงๆก็คือตัวของ Blade and Soul นั่นเองเกมนี้เป็นเกมแบบเก็บเลเวลคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีโหมดหนึ่งที่เขาเรียกโหมดคล้ายๆ Guild Wars อ่ะก็คือเราก็จะเป็นสำนักของเราแล้วก็ไปตีกันโหมดนั้นเนี่ยเวลามาตีกันเนี่ยสูงสุดตอนหนึ่ง Channel เนี่ยคือหนึ่งร้อยคนตีกันแบบโป้งป้างโป้งป้างโป้งป้างคุณผู้ชมซึ่งอันนั้นนดุดทำการจับหน้าจอมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยที่จะกำลังจะเข้าเกมนี้เนี่ยเพราะอยากจะบอกให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเขาเนี่ยมีโหมดที่จะช่วยเล่นในเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ด้วยเติมเยอะมากนะดูเติมไปหลายพันแล้วอ่ะเกมเนี้ย จริงจังสนุกสนุกชอบมากใครอยากเล่นก็ตามนะดุดมานะเซิร์ฟเวอร์สองร้อยสิบเอ็ดนะตามมาละกันโอเคคราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูยิ่งภาพแสงชัดๆเงี้ยจะยิ่งเห็นเลยว่าตัวจอเขามาเป็นยังไงบ้างปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเล่นบน MediaTek ซึ่ง MediaTek เนี่ยเขาก็ใช้ Mali เหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมภาพต่างๆเนี่ยอย่างเช่นน้ำที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ยหรือว่าตรงพื้นเองก็ตามแต่เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมๆหรือว่าไม่ชัดเท่านี้แต่ว่าพอมันอยู่คู่กับตัว Exynos ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นได้เลยว่าตัวน้ำหรือว่าตัวพื้นนะพื้นแล้วกันทำออกมาเนี่ยยังดูสวยงามอยู่ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อลองกลับไปดูตอนนั้นดุดรีวิวตัว Oppo Reno สาม Pro แล้วกันตัวนั้นเนี่ยปรับสูงสุดลื่นไหมลื่นลื่นจริงแต่ว่ารายละเอียดต่างๆของพื้นดินของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะเป็นสี่เหลี่ยมๆหมดนะแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่เป็นแล้วเราก็ยังสามารถที่จะเปิดนะคุณผู้ชม Auto Battle เนี่ยให้เขาสามารถตีกันได้คราวนี้อยากให้ดูว่าเวลาเราปรับเกมนี้เนี่ยก็คือว่ามันเป็นเกมเก็บเลเวลใช่ไหมถ้าเราไปที่การตั้งค่าปุ๊บแล้วเราไปที่คุณภาพกราฟิกปุ๊บนะเนี่ยแล้วเราปรับไปที่สูงมากแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็จะมีอาการเหมือนกันว่าเขาสะดุดหรืออาการแบบกึกกึกอะสะดุดแต่ว่าจะเห็นชัดสุดก็น่าจะเป็นตอนวอสำนักคุณผู้ชมหรือว่าตอนที่คนมาเยอะๆหน่อยเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันก็จะมีอาการอยู่ดังนั้นถ้าเป็นเกมแนวนี้เนี่ยที่ค่อนข้างจะโหดหน่อยนะดุดมองว่าอาจจะต้องปรับไปที่สักปานกลางถึงจะสามารถทรงตัวไว้ได้ถ้าปรับไปที่สูงสุดเนี่ยรับรองเลยว่าเล่นไปแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเริ่มมีอาการแล้วว่าเขาสะดุดหรือว่าเขาไม่ค่อยแบบ smooth สักเท่าไหร่นะก็จะมีอาการประมาณนี้เหมือนกันส่วนตัวเครื่องเมื่อกี้เปิด Shadowgun คู่กับ Blade and Soul มานะดุดว่านะให้ถ่ายนะตอนนี้ด้านหน้าคุณผู้ชมความร้อนที่สามสิบแปดต้องอย่าลืมว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถ้าเปิดกราฟิกสูงเนี่ยเครื่องจะร้อนมากนะคุณผู้ชมถ้าเปิดกราฟิกสูงๆแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาประมาณนี้คุณผู้ชมประมาณนะสี่สิบองศาแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเกมทั่วไปเนี่ยจะเย็นมากถามว่าสี่สิบองศามันร้อนจี๊ดไหมอยากให้มาจับด้วยกันจริงๆมันแค่อุ่นๆเท่านั้นเองมันไม่ได้ร้อนจี๊ดแต่อย่างใดนะคุณผู้ชมไม่รู้เป็นเพราะว่าข้างหลังเขาเป็นแบบ poly หรือเปล่าแต่ว่าขอบเขาเป็น metal frame นะก็คือเป็นโลหะแต่ขอบเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนนะคุณผู้ชมอันนี้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นไม่ร้อนจริงๆทำไงจะเห็นว่ามันไม่ร้อนนะ เนี่ยขอบสามสิบสี่เองคุณผู้ชมเนี่ย ขอบเขาประมาณสามสิบสี่เองขอบนะขอบเครื่องตรงข้างบนด้วยตรงนี้เป็นเนี้ยดังนั้นความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะถ้าเวลาเราเล่นเนี่ยเราจับเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเขาไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะใครที่มีเครื่องมาการันตีกันเราดูเลยนะแต่ถามว่ามันจะไม่ร้อนเลยไหมก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ถ้าเทียบกันกับ เอส ยี่สิบ ที่ดุดเล่นมาเนี่ยโอ้ยนั่นมันร้อนกว่าเยอะนะโอเคอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูว่าประมาณนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขายังสามารถทำได้เวลาเล่นเกมเนี่ย เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยเราสามารถที่จะปัดทางขวามาปุ๊บปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ Game Booster คุณผู้ชมซึ่งเขาจะบอกว่าแบตของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่เล่นได้อีกเท่าไหร่แล้วเขาก็จะเรียนรู้การใช้งานของเรารวมถึงเราสามารถที่จะตรวจสอบอุณหภูมิได้นะคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการตรวจสอบอุณหภูมิต่างๆของเขาเองอันนี้เราก็ไม่ต้องยุ่งเขาเราก็ปล่อยเขาไปแล้วก็ปุ่มทางขวามือเนี่ยจะเป็นรูปคล้ายๆกับรูปนิ้วชี้แล้วก็มีแม่กุญแจอันนี้เนี่ยตัวเครื่องจะทำการปิดหน้าจอไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ยยังเล่นอยู่คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหม เนี่ยคุณผู้ชม อ่าเนี่ยเขายังตีอยู่เห็นไหม พอเราแตะมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลับมาโหมดนี้เนี่ยก็ทำให้คนที่อาจจะกังวลว่าพี่ครับผมซื้อจอ โอ แอล อี ดี มาเดี๋ยวจอมันก็เบลอหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราเปิดบอทก็จะหมดปัญหาตรงนี้ไปนะเขาจะ drop แสงลงนอกจากนั้นเนี่ยเขายังลดคุณภาพกราฟิกลงด้วยนะเวลาที่เราแบบปิดหน้าจอไว้เพื่อให้เขาประหยัดแบตที่สุดเลยดังนั้นมันเป็นโหมดเปิดบอทที่ดีมากไม่คุณจะเล่น Ragnarok หรือว่าเล่นเกมอะไรก็ตามแต่ที่มีการเก็บเลเวลหรือว่าเปิดบอทแบบนี้ได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนนี้ได้คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อปะทะกันเยอะๆแบบนี้คุณผู้ชมอันนี้คือปะทะกันน่าจะหลายคนอยู่ตอนนั้นน่าจะสัก หกถึงเจ็ดสิบ คนได้น่าจะประมาณนั้น หกถึงเจ็ดสิบ คนเราจะเห็นว่าอาการเขาก็จะมีอาการแบบกึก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 ขึ้นมานิดนึงเลยคุณผู้ชมอย่างเห็นได้ชัดจริงๆก็ไม่นิดนะถ้าบวกกันหนักๆจริงๆเราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะมีอาการเลยทีเดียวดังนั้นนดุดแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นนักกีฬา e-sport ซึ่งนดุดมองว่าคนที่เล่นแนว e-sport แบบจ๋ามากเนี่ยก็คือเครื่องมันต้องแรงที่สุดในการเล่นเกมเลยดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาสามารถปรับภาพอยู่ได้อยู่ในระดับประมาณปานกลางในหมวดของการบวกกันแบบนี้เนี่ยปรับสูงกับสูงมากเนี่ยก็ไปไปสวรรค์เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันก็กึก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 เหมือนกันแหละดังนั้นเราก็จะต้องเล่นเนี่ยประมาณนี้เมื่อกี้ก็เห็นว่ามีอาการแบบกึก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 แล้วอันนี้ก็อัดหน้าจอมาคุณผู้ชมก็อัดหน้าจอระหว่างเล่นได้ควบคุมตรงนี้ได้เนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันก็ลดลงหน่อยละกันปานกลางหน่อยละกันอันนี้จะเป็นเกมเดียวเลยที่หลุดเล่นแล้วรู้สึกว่าเขามีอาการเนี่ยมีอาการอยู่นะเมื่อกี้กึกกึกกึกมีอาการอยู่ดังนั้นใครที่อยากจะซื้อตัวนี้มาเล่นเกมนดุดมองว่าคือมันก็ทำได้คุณผู้ชมเพียงแต่ว่าต้องมีการ drop ลงเนี่ยเวลาคุณตีลังกาเวลาคุณกลิ้งเวลาคุณอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีกึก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 เกิดขึ้นเลยตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดเดียวแหละที่มองว่าตัวเครื่องนี้น่าจะรับไม่ไหวก็คือการลงสงครามแบบเนี่ยห้าสิบคนร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเห็นชัดๆเลยว่ามันมันมีอาการออกมาได้นะจ๊ะตายด้วยไอ้ฝั่งนู้นก็เก่งเหลือเกินนะใครอยู่เซิร์ฟเวอร์สองร้อยสิบเอ็ดแล้วอยู่ฝั่งสีฟ้านะฝากบอกด้วยว่าเบาๆหน่อยนะสู้ไม่ได้เลยประเด็นคือคนสีแดงก็ย้ายไปสีฟ้าซะเยอะคุณผู้ชมนะดุดนี่เซ็งมากเลยเออนะเราอยู่ด้วยกันสิช่วยกันช่วยกัน <laughs> โอเคนั่นก็คือเกมอย่างตัวของ Blade and Soul นั่นเองเดี๋ยวเราไปที่ PUBG นะคุณผู้ชมเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันเพราะต้องบอกว่าเกมที่เหลือเนี่ยเล่นได้หมดไม่จะเป็นตัวของโปเกมอนอ่า Battle Prime หรือว่า Metal Slug พวกนี้เล่นได้หมดนะแล้วก็ Shadowgun War Games ก็เล่นได้เหมือนกันสบายๆอันนี้ดูโหลดเอาไว้เยอะเหมือนกันสำหรับตัวของ PUBG ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้แบบเอาไปตัดสินใจกันบอกเลยว่าเกมเนี้ยลื่นเขา optimize มาอย่างดีเพราะมันเป็นเกมยอดฮิตไงอย่างนั้นพวกมาริเขาก็จะ optimize มาอย่างดีเหมือนกันคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวความร้อนตอนนี้หน่อยเมื่อกี้เราออกจาก Blade and Soul สักพักหนึ่งเนี่ยความร้อนลดเหลือสามสิบหกแล้วคือมันค่อนข้างจะดีมากเลยคุณผู้ชมในการควบคุมความร้อนเนี่ยเออเราก็เลยบอกคุณผู้ชมว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเออคุณเชื่อหน่อยสิอุตส่าห์มีเครื่องในมือแล้วคือตอนนี้เราจะมามาโนว่า Exynos มันร้อนไปทุกรุ่นก็ไม่ได้แล้วมันมีรุ่นที่ดีละจุดขายก็เป็น ห้าจี ด้วยแต่ดูจริงๆอะฟังดูเหมือนนดุดอวยเนาะแต่จริงๆแล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าเราได้บอกข้อเสียไปนะว่ามันเล่นเกมแบบประมาณไหนหนักขนาดไหนไม่ได้เหมือนเราบอกหมดแล้วดังนั้นคุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจเอาเองละกันเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนเกมมากันเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับกราฟิกของ PUBG นะคุณผู้ชมเราสามารถปรับได้ในระดับ เอช ดี Ultra อันนี้ถ้าเป็น เอช ดี นะก็จะได้แบบ Ultra ส่วนถ้าเกิดเราปรับไปที่ D เนี่ยเราก็จะไปได้ระดับ Extreme หรือว่าสูงสุดเลยก็ว่าได้ แล้วก็ไปได้ระดับ เอช ดี อาร์ เอช ดี เลยก็ว่าได้นะ นี่ปรับ Ultra เอช ดี ได้ไหมไม่ได้นะ เกินไปหนึ่งโอเค เราไปที่ เอช ดี อาร์ เอช ดี ก็แล้วกัน แต่จริงๆแล้วนะดุดอย่างที่พูดแหละว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ คือบางทีอ่ะเราเล่นแค่แบบ D แล้วก็ Extreme ก็พอแล้วอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นว่ามันมีอะไรแบบเขาเรียกว่าที่มันพิเศษมากนะ มันแค่อุ่นๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่โดดเครื่องบินลงไปเลยแล้วกันคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างอ่ะมาลุยกันดีกว่าคุณผู้ชมจังหวะเลื่อนเนี่ยเขาทำได้ดีมากแล้วก็ตามมือมากเห็นไหมทัชทัชเขาดีมากเลยไหมเออนะคนจริงเอาเราโดดตามใครไม่รู้นะคุณผู้ชมอ่ะทำอะไรเขาโดดตอนไหนเราก็โดดตอนนั้นเอาโดดเลยเหรอเอาโดดพี่ก็โดดจะเห็นว่านี่คือกราฟิกในระดับสูงสุดแล้วที่ปรับได้ก็คือ เอช ดี อาร์ เอช ดี แสงเงาต่างๆ อันนี้มาเต็มมาก แล้วจะเห็นว่ามันดีมากๆ คือมันไม่มีอาการสะดุดเลยนะทำไมต้องเซียงเนอร์ด้วย นี่เห็นไหมมันแบบว่าดีมากๆเลย จะมีแค่ Blade and Soul แหละผู้ชมที่ออกอาการหน่อย เพราะว่ามันเยอะจริง อันนั้นมันโหดจริง แล้วว่าโหดกว่า PUBG เยอะเลยอะพวก Black Desert เวลาบวกๆกันนะดูก็คิดว่ามันก็โหดเหมือนกันนะ Black Desert แล้วก็ Blade and Soul พวกเนี้ยถือว่าโหดมาก แต่อันนี้ก็ PUBG ก็ถือว่าโหดแล้วแหละนะในระดับคนที่เล่นเยอะด้วย เพราะถ้าเทียบกันระหว่าง PUBG กับ Blade and Soul ว่านดุดว่าคนเล่น PUBG เยอะกว่า Blade and Soul เยอะเลยแหละ Come on man เอากระทะไปตีก็มันก็จบแล้วคุณผู้ชม นี่ปืนอยู่ไหน นี่คุณผู้ชมอ่ะดูดูจังหวะที่เราขยับคุณผู้ชมเฟรมเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมว่ามันยอดเยี่ยมเลย แล้วก็แตะปุ๊บก็มาปั๊บเหมือนกันเห็นไหมฝากยิงที่เพื่อนกำลังทดสอบเกมอยู่เพื่อนยิงอยู่ตรงนี้ฮัลโหลอยู่ไหนเอ่ยเห็นละเห็นละโอ้โหยิงเด็กมันดูคุณผู้ชมอ่ะขอดูใหม่นะคุณผู้ชมจังหวะไจโรสโคปนะนี่คุณผู้ชมดูนะเห็นป่ะเห็นป่ะว่าไม่ delay นะเห็นไหม gyro ไม่ delay เดี๋ยวไปที่มุมมันชัดๆหน่อยมุมสว่างๆอ่ะดูดีนะเห็นไหมไม่ delay เห็นป่ะเออนั่นก็คือตัวเกมอย่าง PUBG นะคุณผู้ชมใครจะซื้อไปเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าจะหายห่วงนะคุณผู้ชมคราวนี้เรามาสรุปกันนิดนึงแล้วกันสิ่งที่หนูค่อนข้างจะเป็นห่วงนิดนึงก็คือหลังจากที่หนูทดสอบในการเล่นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยด้วยความที่ตัวเครื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างบางเราจึงได้เห็นว่าหลายๆ ครั้งมือของเราเนี่ยอาจจะไปบังลำโพงฝั่งนี้ได้บ่อยครั้งอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาเพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนเล่นเกมเนี่ยมักจะหันไอ้เจ้าจอที่เป็นกล้องเนี่ยไปทางซ้ายนะเวลาเราถือเนี่ยเราจะเห็นว่าบางทีมือเราไปบังทางนี้แล้วพอเราจะใส่หูฟังปุ๊บให้ตายเถอะดันอยู่ด้านล่างอีกดังนั้นมันก็ทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงว่าถ้าใส่หูฟังมือมันก็จะต้องเหลือเผื่อนิดนึงหรือไม่คุณก็ต้องสลับด้านเล่นเอาอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแต่อันนี้นดุดบอกให้ฟังเฉยๆว่าถ้าคุณนี่เป็นคนคนเล่นเกมแบบแนวเดียวกับดุดก็คือจับแบบนี้เอา กล้องไว้ทางนี้แบบนี้เนี่ยคุณก็จะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับที่นดุดเจอแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมโอเคไหมแล้วก็เรื่องจอลั่นเนี่ยอาจจะมีบ้างในบางครั้งเวลาเราพิมพ์อย่างเช่น สมมุติว่าเราเราถือสองมือแล้วเราพิมพ์อยู่อย่างนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวขอบจอมันอาจจะไปโดนอุ้งมือเราทำให้มันเด้งออกจากแชทบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยไอ้ขอบจอบางแบบนี้พอมันไม่โค้งเนี่ยนดุดว่าบางครั้งมันลั่นง่ายกว่าอีกนะนั้นวิธีแก้มีวิธีเดียวค่ะใส่เคสพอคุณใส่เคสปุ๊บเนี่ยปัญหาเรื่องลั่นตรงนี้จะหมดไปทันทีโอเคไหมเอ่ยและนี่คือรีวิว Gaming Test Samsung Galaxy A เจ็ดหนึ่ง ห้า จี ค่ะหวังว่าทุกคนจะพอใจกับ Exynos รุ่น เก้าแปดศูนย์ ตัวนี้นะคะยังไงใครที่ชอบ Samsung รุ่นนี้หาซื้อได้แล้วที่ เอ ไอ เอส นะคะหมื่นต้นๆแล้วก็ได้ซื้อราคาเต็มก็ หมื่นเก้าพัน นั่นเองนะประมาณ สองหมื่น นะโอเคไหมโอเคไว้ตามนี้นะจ๊ะเจอกันใหม่เทปหน้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย